สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Atamp AA Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เขื่อนเอ่ออำเภอสิรินธรนะคะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศข้างๆเรากำลังจะไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะคะ ตอนนี้
ประมาณ
เรามาดูอะไรนะ ตีมะนาว ตอนนี้ก็ โอ้บรรยากาศดีมากนะคะ แต่ร้อน นี่นะคะ เราอยู่ที่เขื่อนเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ ตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ตรง ตรงก้นเขื่อนหรือปลายเขื่อนหรือสันเขื่อน ปลายเขื่อน นี่คือช่างกล้องของเรานะคะ ซูมไม่ได้แดด นี่นะคะ นี่ก็คือที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วนะคะ เป็น เป็นปลายเขื่อนนะคะ เราอยู่แถวปลายเขื่อน บรรยากาศดีมากเลยแต่ร้อน แดดสุดๆ ช่วง ช่วงบ่ายเนาะ นี่ก็คือนักร้องของเรานะคะ
สวัสดีครับ อัดไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ฝากผลงานเพลงหน่อยค่ะ
ฟอสทัชวินนะครับ ฝากผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตนี้นะครับ เศษทานเร็วๆนี้ครับ
ซิงเกิลแรกแล้วก็ซิงเกิลสุดท้าย
โอเค <laughs> เดี๋ยวดูนางเอก เอ็ม วี เรา โอ้โห
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นค่ะ
ไอเฟิร์น
มาฉายาใบเฟิร์นกินกล้วยค่ะ
อ่ะ
ดูใน YouTube นะคะ
อ่า YouTube ใบเฟิร์นกินกล้วย โอ้โห
ช่างภาพค่ะช่างภาพส่วนตัวของนักร้องแล้วก็นางเอกค่ะ
ช่างภาพ อ่า ถ่ายให้มือกลองด้วยนะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งกองอยู่ ทำไมมืดจังเลยอ่ะ นี่นะคะ คือกองของเรา มีแต่ผู้ชายจ้ะ กองอาแต้ม นี่คือบรรยากาศรอบๆ เฮ้ย เพลงใครอ่ะ แม่นอ้ายสิไปเป็นของเขา น้องก็ยังหักแต่เจ้าคือเก่า ตอนนี้ก็ตั้งกองเสร็จแล้วนะคะ กำลังเช็ค
หาจังหวะ
นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายกีตาร์นะคะ ตอนนี้ ทำไมมืดอะ
จบซ้ำนี้ต่างคนต่างไป
นี่คือมือพิณของเรานะคะ ตอนนี้กำลังกำลังถ่ายอย่างเข้มข้น โอ้โห โอ้โห ส่องเข้าไปแล้ว ส่องกันเข้าไป โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ มือเบส อ๋อ ลมแรงมาก ตอนนี้นะคะ มือพิณเราก็กำลังถ่ายอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมเขื่อน เขื่อนอะไรนะ เขื่อนสิรินธร นี่คือบรรยากาศของเรา บรรยากาศยามเย็นๆ สี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็จะไปงานต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ที่ที่พัก เอ่อ ตรงนี้เป็นหินเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ เดินต้องระวังหน่อย นี่กองของเรา เรามี ชาเขียวเย็นๆ
คุยอะไรหน่อย
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
บ่อยากได้ดอก ถ้าฮักแค่เสียใจก็บ่อยากได้ดอก บ่ต้องมารู้ตนเอาไว้โลด
เราจะดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
บ่แม่นขอทานเศษใจบ่ได้
ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ประมาณ โอ้ จะหกโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบสามนาที ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว ทีมงานของเรา เชิญ แทน <laughs> โอ้ หัวฟูหมด นี่นะคะ จะเก็บกล่องแล้ว แล้วเราก็จะกลับกัน แล้วก็จะมีงานตอนตอนเย็น ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับนะคะ เก็บของแล้วตอนนี้ เปลี่ยนทรงผมได้ ทีมงานของเรานะคะ นี่กำลังขนกองขึ้นรถ
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะคะ เพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จ เราก็จะกลับอุบลกัน นี่คือคนขับรถของเรา <laughs> อ่า เดี๋ยวพี่เขาจะไม่พูด เดี๋ยวพูดเองก็ได้ ฝากผลงานเพลงเศษทานด้วยนะคะ ของพี่ฟอร์ดนะคะ ผลงานเพลงแรกนะคะ ของพี่เขานะ เอ่อ จะปล่อยประมาณเดือน
เดือนมีนาครับ
เดือนมีนา วันที่เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณวันที่สิบ
อ่าประมาณ
ที่คุยกันไว้นะครับประมาณ
ประมาณวันที่สิบมีนานะคะ ฝากผลงานเพลงเศษทาน
ฝากกด
อ่า พี่ฝากผลงานเพลงเลย
ฝากกด subscribe ช่องแปดแปดแปด House Record ด้วยนะครับ
อ่า ช่องแปดแปดแปด House Record นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Atamp AA ต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ช่องอะไรเนี่ย <laughs> ช่องเมกเหรอคะ
ช่องนี้
<laughs> ก็ฝากติดตามผลงานเพลงของ เอ้ย ไม่ใช่ ผลงานเพลงอะไรล่ะ ฝากติดตามผลงานของ Atamp AA ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบาย